เอ้าสวัสดีครับ
さあ、間もなくです。ラスト、ファイト。お帰りなさい。待ってましたんで。もう最後最後。
พอออกมาถนนใหญ่ก็เจอคนเยอะเลยครับ ชึบ กันแบบ เต็มเต็มกำลัง
Japan! Welcome to Kawaguchiko!
โอ้โดนแดดแล้ว ไทยแลนด์ เอ้าพี่หนุ่มสวัสดีครับเดี๋ยวผมตามไปนะวิ่งกับพ่อก่อน โอ้เรือโค้งมาก็เจอเลย โอ้สวย โอ้
ไม่น่าบอกตรงนี้
ถ้าฟูจิในกล้องเนี่ยจะเล็กกว่าฟูจิของจริงประมาณแบบสิบเท่า <laughs> ฮึบ ผ่านไปแล้วหนึ่งโลรู้สึกยังไงบ้าง เออเอ้ยยังโอ้โหหนึ่งโลอะเร็วมากเลย
จริงเหรอ
เออหนึ่งโลแล้วหนึ่งโลแล้ว
วิ่งคือวิ่ง
โอ้ ฮามาเต
ผมมันเหมือนตลอด
ไอ้กี่โลกลับตัวเนี่ย ฝั่งนู้นเขากลับตัวมาแล้ว ดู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  โหอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือสิบโลเหรอ ใช่ปะ
เอออาจจะใช่ เห็น speed แล้วมันไม่น่าใช่
เออไม่น่าใช่ความเร็วที่แบบวิ่งตามเรานะ <laughs> อ่า เจอฟูจิอีกรอบแล้ว วิ่งแล้วสามโลหกฮะ เริ่มร้อนแล้วฮะ <laughs> ไม่น่าใส่เสื้อสามชั้นเลย <laughs> ต้องถอดไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่ารอด <laughs> ถ้าจะร้อนขนาดนี้
แล้วก็วิ่งไปเลย
ดูแล้วก็นี่รอส่งก่อนรอส่ง <laughs> เฮ้ยกองเชียร์ด้วย
在这个跑山铁会被嘲笑。
<laughs> วิวมันสวย ยิ้ม ยิ้มปวดกรามนะ เอ้าสวัสดีครับ <laughs> สู้ๆครับ <laughs> ครับผม ไป ไปทำตามเป้าหมายฮะ ห้าสามศูนย์ เดี๋ยว หมดวิวฟูจิแล้ว <laughs> เอ้ยใส่แว่นแล้วก็ยังเห็นวิวอยู่นะใส่ไปเลยก็ได้ ค่อยๆไล่เพจขึ้น โห ใส่ตัวทำความ อุ่นอะไรตัวทำความร้อนมาด้วย ร้อนมากเดี๋ยวต้องถอดทิ้งละ ดับ ฮึบ เย็นมือละ ไปไปไป ภารกิจคือตามหาคนรู้จักตามหาจ๋าแล้วก็ตามหาพี่หนุ่มและเนอร์เจนี่แหละ ลมเข้ากล้องไหมเนี่ยอย่างหนาวเลย <laughs> แล้วบอกว่าจะชะลอ ชะลอไม่ได้ชะลอแล้วมันเบรก ก็เลยพยายามซอยเท้าถี่ๆแทน เผื่อจะช้าลง เพราะมัน thank you <laughs> จะไปกำมาเตะเขาคืนแล้วเมื่อกี้ ทำมาเตะทำมาเตะ ห้องน้ำแรกห้องน้ำแรกอยู่กิโลที่ จะเจ็ดละ คิวห้องน้ำครับ ประมาณนี้ ไปต่อไปต่อครับยังยัง ยังไม่ปวด ปวดไม่ได้ โลที่แปดแล้วครับ ถ่ายไม่ทัน โอ้ย มีดนตรีฟัง ฟังดนตรีดีกว่า เข้าป่าแล้ว sorry โอ้ตื้นนะเนี่ยเนี่ย รีบออกดีกว่า ถึงโลที่ต้องกินเจล โอ้ กำลังเหนียวคอเลย โอ้ เดินไวเอา โอ้ สวย รอให้ดู โอ้โห สวย จุดกลางเต็นท์ด้วย โลที่เก้าเข้าที่โลที่สิบครับ อีกสอง <laughs> น้อง เฮ้ย น้องเชียร์ด้วยอ่ะ ถึงโลที่สิบ เช็ค โอเค หนึ่งในสามของระยะทาง ฮึบ ไปกันต่อ Checkpoint สิบโมงห้าสิบเจ็ดนาที ตอนนี้สิบโมงสิบแปด พ่อน่าจะทันอยู่ โอ้วิวสวยสิบสองกิโลแล้วครับ เฮ้ยคนไทยโอ้ เด่นธงชาติเด่นมาก สวัสดีครับ เป็นกลุ่มเลยเฮ้ยคนไทยคนไทย เราเข้าซ้ายเลย สวัสดีครับ เออดีอ่ะเห็นธงชาติไทยแล้วก็ไอ้นี่หน่อยสวัสดีครับ ปล่อยจอยปล่อยจอย อันนี้ก็โต ดูหน้าคนคุ้นดิ มีคนคุ้นไหม เฮ้ย pacer เท่าไหร่อ่ะ สี่ชั่วโมงสามสิบ เอ้า โหพี่หนุ่มอยู่ตรงนี้แล้วสู้ๆครับ เนี่ยภารกิจตามพี่หนุ่มเฮ้ยกลับตัวไอ้นี่นะ โอเค สี่ชั่วโมงสามสิบอาจเป็นไปได้ เฮ้ย โอ้ สิบห้าโล เห็นภูเขาปะ นู้น ไอ้ย่า สวย โคตร ไป ฟูจิ โรงเรียนญี่ปุ่น โรงเรียนอนุบาล ฟูจิ โอ้ สิบเค วิ่งเร็วมาก โอ้ ธง สี่ชั่วโมงสามสิบอยู่ข้างหน้าฮะ ยี่สิบกิโล อัปเดต เจอธงสี่ชั่วโมง สามสิบ เป้าหมายคือต้องแซงห้ามเขาให้ตามทัน <laughs> โอ้ย เกือบมัน หนีหนี วอเชอร์ นี่เลย สี่สองเลี้ยวขวานะครับผม โอ้ยพอหยิบมาด้วย โอ้ยลืมทิ้งโอ้ถือไปเลยอีกห้าโล อ๋อ โอ้ คนแย่ โอเคภารกิจหาถังขยะ เอาแล้วเดินขึ้นเนินครับเนิน เนินนี่แหละ <laughs> ดีนะเมื่อกี้ที่ยืดก่อนตอนนี้รู้สึกเบาขึ้นครับ คิดว่าน่าจะเป็นตอนลงเนิน จังหวะมันไอ้นี่ จังหวะมันแบบกระแทกเกินไป โฟมช่วยเด้งเยอะ โหไปแล้วมาราธอน โห โคตรไว มันกิโลที่เท่าไหร่อะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่รีบ อาริกาโต เดินเร็ว เดินเร็วขึ้น สลับจ็อก โอ้ เนินเขาสูง เอ้าเจอพี่หนุ่มแล้วในที่สุด
เอา
สวัสดีครับสู้ๆครับพี่
สวัสดีค่ะ
เจอคนไทยแล้วครับ
พูดไม่ออกแล้วตอนนี้
เชื่อ ตอนนี้เป็นโลที่ จะเข้ายี่สิบห้า บรรยากาศประมาณนี้ อยู่บนเขา โคตรชิล เรือคนเดียว ในแม่น้ำกว้างขวาง โอ้โห วิวโคตรสวยหนูวิ่งวิ่งไปทางนู้น น่ารักมากเลย ดูดิ เฮ้ย แบบคลาสสิก โอ้โห โอ้สวย ผ่านจุดให้น้ำมาแล้ว กิโลที่ ยี่สิบแปดจุดแปดสาม ขึ้นเนินอีกแล้วเหรอ ลงเนินแล้ว โอ้ โลที่ยี่สิบเก้าเช็ค ไปต่อ สามจุดสาม อีก อะไร เก้าโล สวนลุมสามรอบ รอบใหญ่ รอบสามโล โอ้ชิว สามรอบเอง พุชพุช พุช โอ้ย กลับเข้าเมืองละ ไม่ได้อยู่ริมแม่น้ำละ ลงเนินแล้วครับ โอ้ โลที่สามสิบสองเอ๊ะสามสี่เข้าเมืองแล้วจ้า โอ้จะจบเนินแล้ว ลาดสุดท้าย ลาดแล้วลาดแบบโอ้ ลงไปจะเจ็บไหมเนี่ย ลงไปจะเจ็บไหมเนี่ย สามห้า โอ้ เขาบอกให้หยุด หยุดได้ไหม <laughs> เหลืออีกห้าโลเหลืออีกห้าโล ประเมินแรงประเมินแรง ยัง strong finish ได้อยู่ใส่เข้าไป แล้วสี่โลมาวัดกันอีกทีนึงไป โหยืนตั้งแต่ตอน วิ่งเริ่มออกตัว อาริกาโต โอ้ยืนจนตอนนี้ เวลาผ่านไป เกือบสี่ชั่วโมง โอ้โห สุดยอดเลย สองโล สองโล สองโลเท่านั้น โอ้ย สวนรถไฟรอบนึงอะไป ไปไป หนึ่งกิโล ประเมินแรง ไป ใส่ไป เฮ้ยธงชาติไทย โอ้ เอาสวัสดีครับ <laughs> โอ้ โอ้จำได้ มุมนี้ โอ้ สุดยอด จบ มาราธอนแรก จบว่า โอ้ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ปล่อยให้ดูบรรยากาศ ตอนจบนะครับ โอ้ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า สองร้อยเมตรแหละ เฮ้ยเห็นแล้ว ไป ใส่เลย
さあ、間もなくです。ラスト、ファイト。お帰りなさい。待ってましたんで。もう最後最後。楽しいんだ。あとちょっとね。
All right, congratulations.
頑張って、ファイト。お疲れ様でした。いいね。うー。
Oh, with the doggy dog.
いいね。
Dog together.
ありがとう、ナイス。フィニッシュ、写真撮ってるからね、みんな。 Big smile。ナイスラン、ナイスラン。
ภารกิจเรายังไม่จบ ภารกิจเราคือต้องไปวิ่งให้จบพร้อมพ่อด้วย เดี๋ยวเดินตามหาพ่อก่อน แล้วเดี๋ยววิ่งไปพร้อมกัน เจอพ่อแล้ว กลับมาเต้